สวัสดีค่ะ รายการฟันดวงกับควีนดาบมาแล้วนะคะสำหรับคนราศีธนูในเดือนมีนาคมนั่นเองค่ะ มาคนราศีธนูเนี่ยจะเป็นจุดหนึ่งที่แพรมองว่ามันมีความลึกลับซับซ้อนนะคะ ต้องไปเอาตัวเข้าไปแก้ไขปัญหา หรือคุณถูกโดนกลั่นแกล้งให้แบบเจอปัญหาเยอะๆก็ได้ เอาง่ายๆว่าคุณเป็นเหมือนตัวกวนสำหรับเขาอะแล้วเขารู้สึกหมั่นไส้คุณเกลียดคุณอะไรอย่างเงี้ยแบบมันอิจฉาอะไรอย่างเงี้ยเลยทำให้คุณต้องงานเข้าอะไรคิดซะว่าถ้างานเข้าแล้วมันได้เงินก็โอเคนะหรือคิดซะว่ามันเป็นการที่ให้บทเรียนกับคนเหล่านั้นละกันค่ะว่าคุณนะของจริงแล้วคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเหตุและผลพอทำให้การกระทำเห็นผลได้ชัดนะคะแต่แพรคิดว่าคุณจะสามารถเปลี่ยนจุดเล็กๆพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้นะคะก็เป็นว่าตามความสามารถของคนราศีธนูเลยแต่ในนี้เซนส์สัมผัสขึ้นมาค่อนข้างจะแรงไม่ได้หมายความว่าคุณจะเห็นผีนะแต่หมายความว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะมีสิ่งดลใจหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยคิดแก้ไขสถานการณ์แบบนี้แล้วมัน work มันโอเคกว่าก็ได้นั่นเองค่ะมาเดี๋ยวเราไปดูภาพรวมสำหรับคนราศีธนูในเรื่องการงานกันค่ะ สำหรับในเรื่องของการงานนะคะคนที่มีงานประจำทำอยู่นะคะเอกชนราชการและวิสาหกิจและก็ทั่วไปนะคะช่วงนี้อาจจะมีเกมการเมืองย่อมๆนะคะคนเก่าคนใหม่ออกไปการถูกเอาออกการถูกกดดันหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันค่ะแต่น่าจะเริ่ม ไปเบาสบายใจลงตัวขึ้นประมาณปลายเดือนไปแล้วนั่นเองนะคะเอาเป็นว่าใจเย็นๆแล้วก็ดูแลควบคุมทีมคนงานให้ดีนะคะเพื่อที่อย่างน้อยเนี่ยไม่หลุดโฟกัสแล้วก็ให้เขาได้เห็นถึงปัญหาในสิ่งที่เจอซึ่งคุณเองก็เป็นคนตรงๆพออยู่แล้วนะคะที่จะแก้ไขหรือแนะนำอะไรเฉพาะทางเนี่ยแพรเลยให้เป็นว่าเป็นเรื่องราวที่ดีสำหรับคนราศีธนูที่จะดูแลลูกน้องทีมงานแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะทีนี้เกณฑ์การเดินทางไกลการเดินทางระยะสั้นก็มีเช่นเดียวกันแต่แพ้เป็นว่าเรื่องการโปรโมทการเลื่อนขั้นการปรับน่าจะยังนะคะเพราะรู้สึกว่าการเงินตรงนี้ก็ไม่ขึ้นด้วยเลยให้เป็นว่ามันเป็นเหมือนช่วงที่คนราศีธนูเนี่ยจะต้องผ่านอุปสรรคตรงนี้เรื่องการแก้ไขไปก่อนเหนื่อยกันสักหน่อยนะคะสักเดือนหนึ่งนะ สำหรับคนที่ มีงานส่วนตัวนะคะค้าขาย SME Freelance นะคะ ธุรกิจส่วนตัวตรงนี้เนี่ยแพ้ให้เป็นว่า มันจะค่อยๆเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแต่มันขาดความสม่ำเสมอนั่นหมายความว่าสมมุติคุณมีไอเดียโปรเจกต์และคุยกับลูกน้องทีมงานหรือเพื่อนสนิทอย่างดีเวลาว่างไม่ตรงกันเราต้องไปหาการตลาดเพิ่มอันนั้นเราต้องไปปรับกราฟิกเพิ่มไหมมันจะเป็นจุดหนึ่งที่ค่อยๆใช้เวลาใจร้อนไม่ได้เลยนะคะเพราะมันทำให้ทุกอย่างจะติดขัดไปหมดทีนี้จะยังได้ความช่วยเหลือ support จากผู้ใหญ่เพื่อนสนิทมิตรสหายเป็นอย่างดีนะคะเอาเป็นว่ายังเป็นที่รักของเพื่อนงานทางไกลต่างประเทศช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยอาจจะติดขัดนะคะแต่ครึ่งเดือนหลังไปแล้วเนี่ยมันเริ่มสบายใจขึ้นอาจจะเป็นเพราะเขายังไม่มีเงินมาจ่ายคุณหรือว่าสินค้ามันต้องดูล็อตหรือว่าอาจจะเหมือนปีที่แล้วก็ได้นะคะที่คลองเรือขวางคลองอะไรเงี้ยทำให้ปัญหานำเข้าส่งออกต่างชาติอะไรเงี้ยล่าช้าระบบไปทั้งโลกเลยนะคะเอาเป็นว่าใจเย็นๆเอาสักหน่อยละกันรวมถึงอาจจะมีนี่สินค้าราคาของแพงนะคะเลยทำให้ทุกอย่างมันส่งผลกระทบกันต่อเนื่องได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับคนที่ตกงานนะคะคนที่กำลังหางานทำอยู่มีโอกาสที่ผู้ใหญ่จะหยิบยื่นโอกาสมาให้นะคะรวมถึงใครที่ที่บ้านมีงานกงสีอาจจะได้กลับไปทำนะคะคิดซะว่าถ้าทำไปช่วงระยะเวลาหนึ่งให้พอมีเงินเนี่ยก็ถือว่าได้นั่นเองนะคะคราวนี้ถ้าจะได้งานเนี่ยคุณไปสอบไปสมัครอะไรเอาไว้อาจจะมีที่ต้องตัดสินใจเลือกประมาณ2อยู่3ที่นะคะแต่แพ้เป็นว่าเกณฑ์ครึ่งเดือนแรกเนี่ยอาจจะไม่ค่อย work คู่แข่งเยอะรวมถึงคุณไปเจอคนที่มีความสามารถมากกว่าถึงได้แนะนำว่าถ้าคุณปรับตัวเองให้มั่นใจสักหน่อยมองโลกในแง่ดีคิดว่าเราเองก็มีความสามารถมั่นใจและสมควรได้รับงานนั้นก็ลุยเต็มที่เลยค่ะแต่ในนี้อย่างที่บอกไปตอนแรกแล้วว่า sense สัญชาตญาณจะช่วยคุณมันเหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่บอกแพรอย่างหนึ่งนะคะว่าถ้างานไหนไม่ใช่อ่ะคุณจะรู้สึกด้วยตัวเองแล้วว่ามันมีอะไรบางอย่างผิดปกติอันนี้มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเลยทำให้ไม่ได้งานนั้นแล้วก็เหมือนจะมีจุดหนึ่งที่แพรมองว่าเหมือนงานเลือกคนเราก็เลือกงานด้วยอะค่ะมันต้องคลิกกันทั้งคู่ด้วยประมาณนั้นเลยนะคะแต่ใครที่จะดูไปทำงานต่างประเทศเลยไปแบบวีซ่าถูกกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยตามที่เขากำลังประกาศกันในช่วงนี้เนี่ยสามารถไปได้ค่ะเพราะราศีธนูเนี่ยดีกับการที่โยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงหรือไปในทางไกลแล้วจะได้อะไรดีๆเข้ามานั่นเองค่ะ สำหรับในส่วนของเรื่องการเงินนะคะคนราศีธนูช่วงนี้ใครที่ทำอะไรหลายอย่างในเวลาเดียวกันเนี่ยมีลงทุนไปกับอุปกรณ์เครื่องจักรไอทีนะคะซ่อมนั่นแซมไอ้นี่นะคะดูไม่ค่อยจะจบรวมถึงภาวะราคาของแพงด้วยเนี่ยอาจจะมีจุดหนึ่งที่คนแห่กันซื้อกักตุนกันเยอะหรือมันมีอะไรที่แบบว่าเฮ้ยมัน รายจ่ายมันมากกว่ารายรับมากกว่านะคะคนราศีธนูก็เป็นไปได้อย่าเพิ่งซื้ออะไรในสิ่งที่ไม่จำเป็นยกเว้นถ้าแตกหักแล้วมันจ่ายทีเดียวจบอ่ะอันเนี้ยโอเคมีเกณฑ์เปลี่ยนในเรื่องของที่อยู่อาศัยหรือออกรถได้ด้วยซ่อมแซมรถของเก่าของมือสองแต่ในทางกลับกันนะคะถ้าคุณกำลังดูอาชีพเสริมเช่นการขายของเก่านะคะบ้าน renovate มือสองอะไรอย่างเงี้ยหรือเอาอะไรมาเป็น craft handmade อะค่ะจะสามารถทำได้และเป็นไอเดียที่ดีด้วยหรือเกี่ยวข้องกับศิลปะศิลปินอะไรที่มันต้องใช้เวลาคุณอาจจะทำ NFT ขายก็ได้นะคะก็ลองดูกันไปอีกแบบค่ะ สำหรับในส่วนของสุขภาพของคนราศีธนูนะคะ พอความเครียดสะสมเนี่ยช่วงสัปดาห์แรกจะมีปัญหาพวกเครียดสะสมตากลมตากฝนอะไรมาแล้วป่วยง่ายนะคะหรือกินอะไรที่มันไม่สุกเวฟไม่ดีอะไรเงี้ยอาจทำให้ป่วยง่ายเหมือนกันแต่ตลอดทั้งเดือนนี้คนราศีธนูไประวังพวกช่องท้องนะคะกระเพาะลำไส้ท้องอืดมาจากเครียดสะสมได้มาจากอะไรต่างๆที่แบบไม่ปกติได้นะคะส่วนในครึ่งในช่วงประมาณกลางเดือนเนี่ยแพ้ให้เป็นว่าเกี่ยวกับหัวใจการนอนน้อย heart rate หรือจังหวะการเต้นที่ไม่ค่อยดีนะคะหรือใครที่เป็นโรคภูมิแพ้ระบบน้ำเหลืองเนี่ยสำคัญเลยคนราศีธนูส่วนในช่วงปลายเดือนไปแล้วเนี่ยจะเป็นจุดหนึ่งที่ค่อนข้าง work flow และมีความสบายใจขึ้นนะคะสามารถเริ่มไปเล่นไปซนอะไรได้ตามปกติเลยนะคะแต่จะมีจุดหนึ่งเกี่ยวข้องกับช่องปากและฟันหรือความไม่สะอาดเนี่ยมีหูดขึ้นหรือมันมาจากสิ่งที่สะสมเช่นการนอนน้อยพักผ่อนไม่พอเริ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยที่ปากที่ตามร่างกายหรือใครไปฉีดวัคซีนแล้วอาจจะมีในเรื่องของงูสวัสด์เอฟเฟกต์ตลอดทั้งเดือนนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่าฉีดเถอะนะคะเพื่อความปลอดภัยเนาะ สำหรับราศีธนูนะคะใครที่กำลังรอเรื่องความรักนะคะมาแล้วค่ะแต่อยากจะบอกว่าใครที่เกิดราศีธนูคนใกล้ตัวราศีธนูเนี่ยส่งคลิปนี้ไปให้เขาแชร์เขาฟังกันได้เลยนะคะเพื่อที่อย่างน้อยเนี่ยจะได้เป็นการอัปเดตการคุณอยู่ทีมไหนชอบก็แฮชแท็กเรื่องนั้นมาได้เลยนะคะอ่ะส่วนคนความรักนะคะเราจะเริ่มที่คนมีคู่ก่อนคนมีคู่แพรขอหัวใจสีแดงหน่อยนะคะมีคู่ commit แต่งงานแล้วหรือเพิ่งคบกันอ่ะจัดไปมีเกณฑ์ทริปเดินทางไปด้วยกันนะคะหรือคุณรู้สึกว่าใครที่กำลังโสดเนี่ยและกำลังจะผ่านแบบเฮ้ยเราอยู่คนเราอยู่ไม่ได้นะถ้าไม่มีคนเนี้ยจะเป็นช่วงที่ขอคบเป็นแฟนมีเกณฑ์ commitment ได้ด้วยอ่ะก็ยินดีล่วงหน้าเลยนะคะมีเกณฑ์โยกย้ายไปมาหาสู่ด้วยกันหรือย้ายมาอยู่ด้วยกันเลยก็ได้แต่ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยระวังการที่ยังปรับตัวไม่ได้ทะเลาะกันบ่อยหรือมันยังมีนิสัยลึกๆอะไรบางอย่างที่มันไปกันไม่ได้นะคะอาจจะเป็นปัญหาสะสมก็ได้พฤติกรรมที่เรายังไม่คุ้นชินก็ได้นะคะหรือเป็นไปได้ในเรื่องของการที่แบบ ความรักความสัมพันธ์คือคุณหรือแฟนเงี้ยอาจจะเครียดมันเลยทำให้แบบการมีพื้นที่ส่วนตัวสเปซตรงนี้สำคัญหรือแฟนคนรักเจ็บป่วยได้ด้วยเหมือนกันนะคะก็เป็นว่าใจเย็นให้เวลาแต่ครึ่งเดือนหลังไปแล้วจะดีขึ้นทริปการเดินทางท่องเที่ยวร่วมกันมีนะคะรวมถึงแพรให้เป็นว่าอะไรที่มันเป็นพลังงานด้านลบมีอยู่2อย่างนะระหว่างว่าคุณจะพูดแล้วจบในครั้งเดียวแล้วจะไม่อะไรต่อเลยหรือเลือกที่จะไม่พูดถึงและ Input โฟกัสด้านดีๆพลังงานหมู่ดีๆใส่กันและกันอาจจะ work กว่าค่ะก็ไปคุยกันให้เข้าใจแต่ขอแค่อย่าตัดขาดเรื่องการสื่อสารเพราะเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคนรักของคนราศีธนูด้วยนะคะ สำหรับคนโสดค่ะคนโสดขอหัวใจสีเขียวสีน้ำเงินนะคะสีน้ำเงินเนาะหนึ่งคนโสดหรือคนที่กำลังมีคนคุยนะคะครึ่งเดือนแรกความสัมพันธ์ไม่ค่อยชัดเจนนะคะมันเป็นมามาหายหายมีโอกาสเจอรักทางกายรักต่างชาตินะคะรวมถึงมีคนเก่าๆกลับมาได้ด้วยแต่คนเก่าแพ้ไม่แนะนำนะระวังเขามายืมเงินหรือหยิบยืมความสามารถของเราบางอย่างซึ่งถ้าไม่ work ก็อย่าเลยจะดีกว่านะคะทีนี้ต่อมาเนี่ยใครที่มีปัญหาคาราคาซังกันมานานปรับความเข้าใจกันแล้วน่าจะเป็นอะไรที่ดีขึ้นเหมือนกันกับคนมีคู่นะคะก็ย้ำอีกทีนึงระหว่างว่าคุณจะพูดทีเดียวกันเรื่องนี้แล้วจบแล้วก็เริ่มกันในด้านดีๆหรือคุณจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกแล้วแล้วโฟกัสด้านดีๆด้วยกันไปเลยเพื่อที่จะสร้าง memory ร่วมกันใหม่ๆนั่นเองนะคะทริปการเดินทางอาจจะมีนะคะมีเกณฑ์ไปมาหาสู่ได้ด้วยความสัมพันธ์ดูเหมือนเป็นแบบลับๆไปก่อนยังไม่ได้เปิดเผยรู้กันแค่2คนอาจจะสบายใจกว่านะคะหรือ ลดการลงโซเชียลน้อยลงอาจจะช่วยได้เยอะนะคะส่วนคนโสดสนิทเลยเนี่ยมีโอกาสเจอกันจากการแนะนำบอกต่อแอปหาคู่ต่างชาติได้นะคะหรือเจอจากการเดินทางไกลค่ะในนี้แนะนำเป็นโซนน้ำโซนทะเลได้นะคะอาจจะแบบไปเล่นเซิร์ฟที่ระยองอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปเจอครูสอนเป็นฝรั่งก็ได้หรือแบบคุณกำลังจะ backpack ไปไหว้วัดดังที่ต่างจังหวัดก็ไปเจอผู้ร่วมทริปฟรีด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่ามันเป็นกิมมิคดีๆที่ทำให้คุณประทับใจในการเริ่มต้นได้ด้วยนั่นเองนะคะแต่คราวนี้สิ่งที่ต้องไประวังใครที่กำลังอยู่ในเชิงรักซ้อนมือที่3เนี่ยตรงนี้เอาตัวเองออกมาก่อนจะดีกว่านะคะอย่าติดที่ว่าเอ้ยเขาเลี้ยงดูเราดีเขายังให้เงินเราอยู่นะในนี้ผลประโยชน์อาจจะไม่มีผลถ้าคุณรู้สึกไม่ใช่คนสำคัญมากพอนะคะเอาด้านหัวใจมาก่อนนั่นเองค่ะและนี่ก็คือภาพรวมทดสอบคนราศีธนูในเดือนมีนาคมนั่นเองค่ะถ้าชอบถ้าใช่ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด sub แล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับคนราศีธนูค่ะบ๊ายบาย